สวัสดีค่ะพบกันกับช่องครูปอ ลำเพลิน Official นะคะ วันนี้มาบ่ายหน่อยก็อย่าว่ากันนะ
ว่าอยู่ไหมแต่ทำไมมาค่ำ <laughs> ไปดูนางซินางทำอะไร
ไปเว้านำคนเฮ็ดหยัง
โอ้ยอยากเว้า โอ้นางทำความสะอาดกันนะ
ไปอยากเว้านำคนปานนั้น ฮะ
นางล้างหม้อนะ
เอาไปใส่หม้อ
อุ๊ยบ่ทันได้ล้างอยู่ค่ะ
ก็เอาไปล้าง หล่อนจะด่าเรา
<laughs> ตอนมาดาดอกตอนมามวนอยู่
สติ
ดูค่ะ นี่ค่ะ มันเผือกค่ะ
มันเป็นความฉันบ่
กำลัง <laughs> มันบ่แม่นดอก มันเป็นน้ำมันพะแนง
เป็นความฉันบ่บัดนี้
<laughs> เอาพิจารณาให้พี่น้องคนพิจารณาเอา
ความฉันบ่ แม่นความฉันบ่
ให้พิจารณาพี่น้องคนพิจารณาเอาเด้อ
อืม
ไปบอกกับแม่หน่วยพุ่นเด้ออันนี้เป็นลูกทีมดอกนี่ก็ได้
บ่
มันก็บ่คือเก่าล่ะก็แซ่บคือเก่าล่ะแม่ครัวใหญ่เพิ่นเฮ็ดอุ๊ยอย่าทำหน้าอย่างงั้นสิคะ <laughs> เงินหลายมากว่าเฮ็ดบักพริกพุ่นหรือว่ามันเฮ็ดบักพริกพุ่นน่ะ
ไปฉันไปเว้ากับ แม่ครัวก่อน
จ้า
นี่ค่ะ วันนี้อยู่ตลาดโตโต้นะคะสูงเนินโคราชนะคะ
รถเขาออกหลังหอดก่อนเพื่อเอา มื้อนี้เขาออกหลังหมู่เลย
แล้วอีกสองท่านไปไหนวะ ต่องเธอแล้วไปนี่
พรบฉุกเฉินบ่
เอาอีกสองขั้นไปใส่
3 ที่3
ต่อพรบฉุกเฉินมานะมื้อได้ใกล้บ่ต่อ
เออ
ต่อมื้อได้ไกล
ค่ะ ท่านเดี๋ยวไปสู้นะคะ ท่านเดี๋ยว แม่สวัสดีค่ะ
Happy birthday to you
ใส่ของขวัญฉันมาเอาของขวัญได้เนี่ย
ก็นี่เดี๋ยวเว่าอยู่นี่เดี๋ยวของขวัญน่ะ เออ
บ้านสู
เก็บของมาแล้วล่ะ
เสียใจบักคักเลยฉันมาเอาของขวัญเลยบ้านได้อยู่
เนาะ ฉันสิยกคอให้
ว่าเอาฉันการเนียง
อย่านะแล้วเธอจะติดใจ
หรือว่ามันเจ้าได้ย่าย
แล้วเธอจะบอกว่ามีอีกไหม
อะ ว่ามันเปกตัว
รับรองจะติดใจ
ว่ามันเปกตัว
มามาม่าอาย่อยคุณเหลียวคุณดูว่า
ผู้ใดพี่หนูเพิ่ง36 37เอง
ว่าสิเป็นผู้แม่นบ่
เอา
ไก่อะไรนี่
มัน
ไก่ใต้น้ำบ่
ไก่ตอน
ไม่พะแนงไก่ จริงๆนะนี่ไม่มีผักเลย
ไก่นึ่งกะทิอยากบอก
พะแนงนะนี่ใช่ไหมคุณแม่
ไก่อบกะทิ
ไม่มีไม่ใส่ผักค่ะ
แล้วทำไมไม่ใส่โหระพา
ใส่ ก็เอ้ามันยังไม่สุกจะใส่ยังไงโหระพาน่ะ
เมนูไก่อบกะทิ
มีอยู่ใช่ไหม
ไก่
มี
มีกุ้งอบวุ้นเส้นใช่ไหม
พริกแดงก็มีแต่ยังไม่ใส่คือให้ไก่มาสุกก่อน
วันนี้ไก่อบกะทิสาวน้อยเมนูแรก ไก่ อบกะทิแม่นบ่ยายนุ่ย
นะ
ไก่อบกะทิแม่นบ่
ใช่เราคั่วไก่ใส่กะทิ
สุดท้ายแล้วเราจะเอากะทิป่องนี้นะเทราด
ไม่แล้วก็ใส่น้ำมันพืชเข้าไปอีก
ถ้ามันไม่มันน่ะ สูตรใครก็สูตรใครสิ ถ้ามันไม่มันเราก็น้ำมันเป็นขวดเราก็มาเทใส่เลย
รังสรรค์เมนู
กินเข้าไปแล้วอย่าถามว่าเป็นโรคเกาต์นะกินเข้าไป
ยัง ตอนนี้ไก่ใส่น้ำมันหมูอีกแล้ว
เฮ็ดบ่เพิ่นบ่ขี้คร้านซื้อกับข้าวเด้เพิ่นสิคร้านลงซื้อ
น้ำไปสาม
บ้างพอ
ผู้เฒ่าป้าผู้เฒ่าใส่สุดนอน
ใช่แล้วเขามาง่ายอีกแล้ว
นี่หยัง
เขาบ่คันได้มาเดี๋ยวเขามาที่กับข้าวแซ่บอยู่มื้อนี้
เอามีดมาให้นะพ่อเทปพริก
พะแนงไก่ใส่น้ำมันหมู
อันนี้ลูกเขามาใส่เห็นน้องเดียวเนี่ย
พะแนงไก่ใส่น้ำมันหมูนะคะสาว
บ่แม่นมีดบางทั้งๆเนี่ย
คุณค่ะพี่คอนวอยกำลังบลึมบึมบัมนะคะ
ใช่ไหม จำไม่ถูก
นี่ค่ะก้า
อันนี้ครูก้า อันนั้น
ก็ค่ะ
ครูกอจำไม่ได้สองคนนี่สลับกันครูก้าครูกอคนไหนไม่รู้
ค่ะ ค่ะ
แต่ยายชอบเรียกว่า สลับกับที่เราดูคลิปอ่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
หน้าไม่เหมือนไม่เหมือนเนาะไม่เหมือนในนั่นน่ะ
ไม่เหมือนค่ะหนูสวยกว่าในคลิปค่ะ
นั่งกล้องสวยค่ะ
สวยกว่าในคลิปค่ะสวยกว่าแม่กล้วยค่ะอย่ามาไกลแล้วยายต้องสีแล้ว
เอา
ตลาดบักหลายเต็มอยู่ซั่น
พริกแดงหน่อยไปใส่ก่อน
น่ะเห็นปะสามมันก็จะไปซื้อให้เราอีกแล้วครับเบิ้ง
โมเมน นี่บักลายแม่บัวเสา
ทักเพิ่นคือบ่ลงตลาดซื้อเพราะว่า
พริกแดงไหม เอาบ่ซื้อมันสิเป็นหยังไงว่าบ่ซื้อคนบ่ซื้อ พ่อเห็นพริกแดงทั้งเฮียนบ่พ่อ
มันขาดสารอาหารนี่แต่เนื้ออะไรต้องมีโปรตีนพร้อม
เนื้อไก่อันนี้ก็เนื้อนะ
อันย่ำเฮ็ดกับข้าวนี่ ย่ำเฮ็ดกับข้าววุ่นวายอยู่เส้งว่ะ ทำกับข้าวไม่อร่อยย้อนคนวุ่นวายนี่ล่ะ
มัน
อัน82คว่ำคว่ำนั่นคว่ำนี่พุ่นน่ะเบิ่ง
เขาฝากมาเลยว่า
ไป
ได้ ค่ะ รู้ว่า แย่ปะ
ฝากไว้ข่อยแค่ใส่กระเป๋า
นายกลัง
ฮะ
ว่าจะเฝ้าทวงต่อหน้าประชาชน
ว้าว
เอา กับเขาวคือเห็นมันแสบถ้าก็ต้องมาวุ่นวายนิดนึง
ถ้ามาทวงต่อหน้าประชาชน
มากำกับบอก
มันสิลืมใส่ของบ่แม่นหยังหรอก
ของหยัง
ใส่หยัง
มันสิลืมใส่เครื่อง
โอ้
เครื่องหยัง
เครื่องอีหยังกับสร้างที่มันผ้าให้แซ่บ
สิ่งหนึ่งที่เจ้าบ่ลืมคือน้ำมันหมู
ต้องใส่ตลอดบ่
โอ้ย ไม่เอาชูรสสิ่งที่ฉันไม่ลืมอ่ะคือชูรส
บ่แม่น เฮ็ดกับข้าวซุมื้อมีแต่น้ำมันหมู มันยากอยู่
วาย
บ่
ลาบไก่กับใส่น้ำมันหมู
อ้วย
ต้องใส่บ้านเอียงเนาะ
บ้านยัง
บ้านยังเนาะ
บ้านยัง
ต้องเฮ็ดให้คนบอกว่า
บ้านโกสุมอำเภอโกสุมมันละ
สุมมันเนาะ
เออ
เป็นอย่าง
ให้บ้านโกสุมให้อำเภอโกสุม
เป็นอย่างโกสุมอะไรมันเป็นอย่าง
โกสุมมันน่ารักค่ะ
โกสุมเป็นอย่างก็สาแก้วมันเป็นอย่าง
โกสุมเลย
เป็นคนมองนะ
แก้เปล่า
ว้ายเอาหอมแก้มหน่อยแล้ว
เอากระบอกว่า Happy Birthday
Happy birthday นะคะ
มีความสุขมาก
เอาดิ ถ้ามัน happy กันเนาะ
เจ้าเวลาขอยก่อนเจ้าก็ ถ่ายแคท
อ๋อได้ได้ได้เอาก่อนแม่หอมแก้มพร้อม
ๆขอใส่
มันได้บ่หลังบ่แม่นบ่ได้บ่ตรงนี้บ่
เออเออ
ตรงนี้ตรงขาว
กดขาว
ไว้บ่ได้กดเอาไหม แม่บ่แม่นพังไปบ่เราบ่ที่นี่ โอ้ยสามเดียรอบแล้ว โอเค โอเค เบิ่งดูเบิ่งให้ดูมันมาบ่
สวัสดีค่ะอ๋อ แป๊บนึง ฉันคุยกันแล้ว เดี๋ยวพี่ไปคุยด้วยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่คุยด้วยมีน้องแดนเซอร์มา
เต้นเพชรมึงคุยรับจ้า
อย่าฝ่าไปอันนี้นะเขาโปรดสังเกตข้อเขาก่อนดีกว่า
เออ มีแดนเซอร์มาใหม่นะคะวันนี้ ยศยศยศ นี่ค่ะน้องสลับ นี่ค่ะ กวนกันพ่อขำๆนะคะ กับมิหนุ่ยนะคะ วันนี้วันเกิดปอใส่ร่วมอวยพรใต้คลิปนี้ได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูอย่าลืมกดติดตามอย่าข้ามโฆษณาเป็นกำลังใจให้ปอใส่ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ กดติดตามเยอะๆให้ได้ยอดวิวถึงแสนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวอ่อยก่อน